เป็นหยังคือเว้ายากฮะ แม่อาบน้ำให้แล้วเป็นหยังจั่งแล่นหนี ฮะ สิให้แม่เว้าคำใด เป็นลูกคือบ่ฟังความ หือ คือบ่ฟังความแม่ แม่เว้าแม่เอิ้นใส่เป็นหยังคือหนี ก็ต้องฟังนั่นตั่ว แม่เฮ็ดนำกะด้อกะเดี้ย เช็ดหูเช็ดหน้าเช็ดตาอาบน้ำให้ อาบแล้วสิแล่นหนีจั่งใด อย่าตามใจเจ้าของเลยแม่ล่ะ อยากให้เช็ดหูก็ต้องเช็ดตัวให้แห้งก่อนตั่ว ยืนขึ้น ยืนขึ้นก่อน มาผ้านี่ นั่ง ใส่ นั่นเห็นบ่เปื้อนอีกแล้วนี่ บ่ทันได้แห้ง เงยหน้าขึ้น อยากให้เช็ดหูอย่างเดียว แม่บอกทีหลังน่ะ แม่เอิ้นก็ต้องฟัง อย่าเป็นตาซัง ใส่เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า โอเค อย่าดื้อเด้อบาด เป็นลูกต้องฟังความแม่ตั่ว แม่บอกหยังก็ฟังซั่นตั่ว แม่บ่ได้สอนให้ชั่วเด้ แม่สอนให้ดี เข้าใจบ่ ให้ฟังความบาดนี้ หือ เอาหยังบ่ฟัง เอาแต่ใจเจ้าของมันสิได้ ไผอยากเฮ็ดนำคนเป็นตาซัง ก็ต้องเฮ็ดนำคนดี คนเป็นตาฮักซั่นตั่ว หือ เป็นตาฮักอยู่บ่นี่ เป็นคนเป็นตาฮักบ่นี่ ใส่เบิ่งหน้าเบิ่ง เนี่ย เนี่ย นี่ละ นี่ละ แม่ซัง นี่ละ นี่ละ อยากให้เฮ็ดหูให้ อยากให้เช็ดปากเช็ดหน้าให้ อยากให้เกาให้ นอนลงติล่ะสิเกา นอนลง เว้าง่ายๆ นอนลงจะเกาให้ นอน นอนไหมล่ะ เอานี่ นอนลงนี่ หือ เว้ายาก อาบน้ำให้แล้ว แม่บอกว่าเข้ามาในบ้านก็อาบ ก็เข้ามาตั่ว แม่อาบให้เอื้อย ไปกวนไปขี้เขาอยู่ บัดพอแม่อาบให้เจ้าของ แม่บอกว่าไป อาบแล้วเข้าไปนอนในบ้านมันจั่งแห้ง สิทำท่าหยอกให้แม่แล่นไล่ให้หยัง แม่เฒ่าแล้วเด้ ฟังความบ่นี่ ฟังบ่ เอา ถ้าเฮาอยากเช็ดข้างนี้ให้ก็เอียงข้างนี้ให้เฮา หูมีสองข้างก็ต้องเช็ดสองข้าง อย่าหัดเป็นตาซัง บอกหยังให้ฟัง อย่าเอาแต่ใจเจ้าของ มันบ่แม่น โอเค เสร็จแล้วค่ะ ไป แต่แม่จะขังให้ตัวแห้งกว่านี้ก่อนนะ นี่ แม่จะเอาผ้าใหม่มาเช็ดให้ ตัวนี้เปียก อ่ะ เปียก เปียก เปียก